โอ้วันนี้น้องโมเดลมาตามหาตัวจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆนี่วันนี้น้องโมเดลลองกรอกเองครั้งแรกครับ ดูซิว่าจะได้ไหมกรอกไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นจิ้งหรีดยักษ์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  <laughs> เอากรอกไปดูซิจะได้ไม่ได้วันนี้ เออ จะมีตัวไม่มีโอ้น้องโมเดลตั้งใจมากอู้เออค่อยๆกรอกไปนะดูนะ ถ้าเกิดมีตัวจิ้งหรีดเดี๋ยวจิ้งหรีดเขาโดดออกมา จิ้งหรีดเขากำลังกินน้ำอึกอึกอึกถ้าเขากินน้ำจนอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาโดดออกมาเลย
แล้วน้ำมันหายไปไหนอะ
เออ น้ำจิ้งหรีดกินไง จิ้งหลอกกรอกเข้าไปปุ๊บจิ้งหรีดกินเดี๋ยวจิ้งหรีดโดดออกมาเลยพออิ่มแล้ววะ
มันยังจะอิ่ม
อืม
เนี่ยแต่มันอยู่นี่
หืม โอ้กินเป็นขวดเลยเอากรอกไปไหมเร็วโอ้น้องโมเดลกรอกไก่แล้วกรอกเข้าไปเฮ้ยดูซิจะขึ้นมาไหมโอ้โหติดตามกันครับ โอ้โหหมดขวดแล้ว ยังไม่ขึ้นมาเลย ตอนนี้เราก็ลองน้ำใหม่นะครับ น้องๆถ้าเกิดจะเล่นกรอกจิ้งหรีดนะ ก็ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับเผื่อให้คุณแม่หรือคุณพ่อกรอกน้ำให้นะครับ ดูนี่น้องโมเดลกรอกใหญ่เลย ดูคุณแม่กรอกน้ำให้นะน้องไม่ได้บอกอยากกรอกเอง แต่อันนี้มันเป็นก๊อกก๊อกใหญ่น้ำมันแรงอ้าวไปหยอดใหม่เร็ว
โอ้น้ำหายหมดเลย
ดูที่น้ำหายหมดแล้วจิ้งหรีดเขากินหมดเลยโอ้น้องโมเดลตั้งใจมากเลยดูซิจะได้ไหมเอาพอพอน้ำเต็มแล้วเราก็หยุดพอน้ำยุบแล้วเราก็ค่อยกรอกใหม่
เพราะมันมีรูตรงกลาง
โอ้นี่น้ำยุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เอากรอกอีก ดูสิ เอาพอ พอก่อน พอก่อนจิ้งหรีดเขาเริ่มอิ่มแล้ว
โอ้
จิ้งหรีดเขาเริ่มอิ่มแล้วโอ้ลุ้นกันนะครับว่าจิ้งหรีดจะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาไหมเอากรอกต่อ น้ำยุบเราก็กรอก โอ้ทำไมจิ้งหรีดรูนี้กินน้ำจุจังเลย
มันใช่รูจิ้งหรีดหรือเปล่า
หึ ไม่ใช่รูจิ้งหรีดก็รูงูหรือเปล่า
งู
หื
นี่จิ้งดี
รูจิ้งหรีดอ่ะกรอกต่อน้ำยุบแล้ว
อืมอืมจิ้งหรีดมันอยู่ตรงนี้อืมก็มาคุยคุยดูตรงนี้ติ๊ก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 มันไป
เอาเร็วน้ำยุบแล้วไปเว้นระยะ เดี๋ยวเขาได้พักท้อง เดี๋ยวเขาได้พักพุงนะพุงเขาเออ เนี่ยเขาจะได้ดูดออกมา ดุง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 เราต้องเงียบเงียบๆนะห้ามดังกรอกน้ำไปถ้าเกิดเราดังเขาก็ไม่ออกมาหรอก เอากรอกต่อเร็วน้ำจะหมดขวดที่สองแล้วนะ
หนูจิ้งหรีด
ดูจิ้งหรีด
ใช่ใหญ่มาแล้วอยู่
ไม่เห็นมี
ใหญ่ไปเริ่มเลยโอ้โห
อย่างนี้ ใช่เดี๋ยวเจเมื่อกี้
เหรอ
ใช่เราเล่นกันอยู่ตรงนู้นแล้วเนี่ยว่าใจดูจิ้งหรีด
ไม่เห็นมีจิ้งหรีด
ดูจิ้งหรีด
ไม่เห็นมีจิ้งหรีดออกมาเลย
เอากรอกต่อที่
จิ้งหรีดมันยังจะกินน้ำอยู่เลยควรอยู่เนี่ยไปกรอกน้ำให้มันอยู่
อื หมดขวดที่สองแล้วนะเพื่อนๆ
โอ้จิ้งหรีดตัวแค่เนี้ยนะ
ยังไม่ยอมออกมาเลยจิ้งหรีดตัวนี้โป้ง
ฮะ ปกติจิ้งหรีดตัวแค่นิ้วโป้งอะ
ตัวใหญ่ใหญ่
กินกินน้ำเยอะกว่าเดลอีกอะ
มันกินน้ำสองขวด โอ้โห
เอาเราเริ่มกรอกขวดที่สามต่ออ่าน้องโมเดลกรอกน้ำโอ้โหอยากกรอกเองนี่เปิดน้ำเองด้วยโอ้โหเก่งจริง ๆ เลยไอ้นะ
น้ำหายไปหมดเลย
น้ำหายหมดเลยเอากรอก่ต่อ
ใช
ดูสิทำไมไม่ยอมออกมานะหืมเขาจะกินน้ำเยอะขนาดไหนเนี่ยขวดที่สามแล้วนะเนี่ย อืม ปกตินี่เขาจะต้องแบบวิ่งจุดๆๆๆออกมาเลยนะเนี่ย
ใช่เร็วมากเดี๋ยวต้องจับมัน
โหอาน้ำยุบแล้วเดวมัวแต่ขี้โม <laughs> น้ำไม่ต่อเนื่องเลยโอ้บุ้งบุ้งบุ้งแล้ว เริ่มจะอิ่มหรือยัง
ยัง
อืมยังอีกเหรอ ไม่อิ่มสักที
นี่ โอ้อยู่แค่นี้นะเนี่ย
ฮะ
ตัวแค่นี้นะเนี่ย
อันนั้นตัวอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย จำไปด้วย
ดอมไม่เอาเอาใหม่
อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรออกมานะหนึ่งชุดเอาเอาเดี๋ยวจับแล้ว ตัวอะไร ตัวอะไร ขี้จิ้งหรีดลอยขึ้นมา
ไม่ใช่ลูกจิ้งหรีด
ไม่ใช่ อ๋อ ตัวแมลงอะหยอดต่อเร็วเผื่อจิ้งหรีดเขาจะตามออกมา โอ้โห ตั้งใจ ตั้งใจหยอดจิ้งหรีดมากเลยดูดิ <laughs> เอาหยอดไป หยอดต่อเรื่อยๆจนกว่าจิ้งหรีดจะโดดออกมานะ
ถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้นะมันก็กระโดดจริงๆออกมา
อืม มาแล้วเห็นตัวเปล่าเฮ้ยเปล่าเฮ้ยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเห็นจิ้งหรีดแล้ว
ไหน
น้องเดลบังแสง
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
น้องเดลบังแสง
ไหน
มันอยู่ข้างในรู
จับไว้นะจับหน้ามือไว้นะ
เดี๋ยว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 คอยมองอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูในนี้ เดี๋ยวไปดูนะ
นี่ เมื่อกี้เห็นแล้ว
ว้าว
ไปนู่นเลยไปเลยไปเลย เข้าป่าไปเลยเพื่อน
นั่นบอกแล้วเจ๊
ๆฮะ อะไรนะ
เจ๊ดูวันนี้เดี๋ยวนู้นยังไม่เจเลยเดี๋ยวนู้นกินน้ำอิ่มกินน้ำอยู่ยังยังมันก็ออกมา
อ๋อ มันนอนอยู่รูรูแรกเหรอ
ใช่
เจอรูที่สอง
โอ
โอ้
้
ทำยังไงอะมองไม่เห็น อยู่รูตรงไหนก็ไม่รู้หุยหุยหุยเห็นตูดจิ้งหรีด เห็นไหมใบไม้บังนี่ตรงนี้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 เออมันขุดรูอยู่ เห็นไหม
ไหน
เนี่ยตรงนี้มันขุดรูเห็นตูดแวบๆเดี๋ยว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 
ยังมองไม่เห็น
เดี๋ยวมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ดูนี่
ดูก่อน
เฮ้ยพ่อจะเข้ารูแล้ว ตอนนี้พ่อเอฟออกไปเอาจิ้งหรีดนั่น เกือบจะเข้าแล้ว ว้า
ง่ายแล้ว
ว จับได้แล้วฮ่าฮ่า
โอ้โห
ไหน
นี่
ไหนครับ
ดูก่อน
ว้าวโอ
แล้วหนู
ตัวใหญ่มากเลย
้
กินน้ำไว้พุงปิ้นเลย
มาพ่อเอฟเข้ามาข้างในเลย
ถ้าที่ไหนถ้าจะย้าย
เพื่อนๆ เดี๋ยวรูนี้ก็มี นี่เขาจ่ออยู่ปากหลุม แต่ข้างในอะมันมันมันมืดตื้อๆเลยอะเพื่อนๆมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวต้องรอให้มันออกมา เฮ้เดี๋ยวเราพ่อเอฟก่อน โม
อะไร
โมเดล โมเดลหันมาก่อน
ไหน
โมเดลคอยดูนะ
ใช่นี่เร็วเห็นหัวมันเร็วเห็นขามันด้วย
อ่าโมเดลเห็นขาด้วย
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวจับปิ๊บได้เลยเหรอ
ใช่นี่ นี่เร็วอันใหญ่มากมาก
อือหือ นี่น้ำยุบไปแล้ว
มาแล้ว
นี่เห็นจิ้งหรีดตัวแรกไหมเพื่อนๆเห็นไหมฮ่าฮ่าตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยโอ้อุ้ยแล้วพ่อถ้ามันยุบเข้าไปเลย
ว้า
เขาตกใจเดวไง
ย
เดวมานั่งอยู่หน้าประตูบ้านเขาอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่งอยู่นี่มันไม่ได้มดไฟเป็นพ่อหยดน้ำ
ตกใจน้องเดลไอ้ยตกใจพ่อเดลบอกว่าตกใจพ่อ ฮ่าฮ่าฮ่า
โหเขาหนีลงไปเลยยา
ไม่ใช่ เมื่อกี้พ่อหยอดน้ำลงอีก มันจมน้ำเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหมเดียว
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
พ่อ
อ้าวพ่อ
ใครทำนะ
ใครทำ
พ่อ
พ่อเหรอ
ใช่
เขาตกใจหัวเหม่งเดียว
ไม่ใช
หัวเห่ม่งเดียวอย่างเงี้ยเขาเลยหนีไปลุย จูไม่ได้ดูมือตัวเองเลย
อันนี้
โอ้ นี่รูจิ้งหรีดเยอะจริงๆเพื่อนๆเห็นไหม นี่ตรงนี้ใกล้ๆพอเอฟกอกแล้ว
ตรงนู้นไงตรงนู้น
นี่อีกโอ้นี่อีก
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
โอ้เยอะ เยอะมากๆโอ้น้องเดลเพลินเลยอะสรุปไม่ออกสักรูเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ ทำไมเขาเขาดำน้ำเก่งจังเลย
ว้าวโอ้นี่ก็ใช่นะ นี่
นี่ด้วย
โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้กรอกไปเยอะมาก เกือบจะเป็นสิบรูแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช่นะ นี่ นี่รูจิ้งหรีด โอ้โห เยอะมาก เห็นไหม
ไป
แต่เราได้มาตัวเดียว แต่เราเห็นตั้งหลายรูนี่
หลายรูแต่ที่ออกมาคือนี่มันออกมาตัวเดียวเพื่อนๆเห็นไหม ตัวใหญ่มาก
นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เจอทุกรูเลยนะ
นะคะ เจอทุกรูแต่ไม่ออกใช่ไหม
แต่เขาไม่ออก
แล้ว
เอ้ย
อ่า อันนี้ก็พาเพื่อนๆมา มาดูธรรมชาติขอพาเพื่อนๆมาดูว้าโอ้ย
ว้า ว
โดดหาเดลตกใจอะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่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 เอามาอยู่ในนี้แล้ว
อ่า
เกาะพอดีเลย
เอาไม่แม่ก็จะบอกว่า พาพาเพื่อนๆมาดูธรรมชาติของจิ้งหรีดว่าเขาอยู่กันยังไง
ให้น้องเดลปล่อยเลยนะครับ อ้าวเลยอ่ะเดลปล่อย โอ้โห ไปแล้วปล่อยเดี๋ยวเขาก็กลับไป กลับไปสู่รูเขาเอง
อุ้ยดีไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้อันนี้ดินซุดพอเอฟเหยียบดิน มันก็เลยปิ้นขึ้นมา
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวจะจับเข้าในกี่ระบอก
น
อุ้ยนี่
เล่น
พอเอฟเหยียบ
พอเอฟเหยียบดินข้างๆเห็นไหมมันซุดอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ใช่อุ้ยตัวใหญ่มากเลยโอ้
นี
นี่่
ใช่แล้วสาเหตุที่บ้านเราดินซุดอะเนี่ยพอพอพอฝนตกแล้วน้ำมันซึมเข้าไปแล้วเราก็เดินมาเหยียบ
ว่า
เดี๋ยว
มันเจอถ้ำของรูจิ้งหรีดไง
อ๋อเฮ้ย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  อ๋อเหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไปแล้ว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 อย่างงั้นเราปล่อยเขาไป
มันก็เลยทำให้เราดินซุด
เฮ้ยพ่อ
หืม
มันกลับหัวทำไงดีอะ
อ่าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ดินซุด
เพราะฉะนั้น เราต้อง
เราต้องกินมัน
อุ้ย
กินไหมเดียว ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ใช่
ใช่
เอาไปปล่อยอยู่กับเพื่อนมัน
เอาไปปล่อยอยู่กับเพื่อนมัน
บ๊ายบายตอนนี้เราไปก่อนนะ.